ITAGC เครื่องมือส่งเสริมการยกระดับสมรรถนะด้านคุณธรรมและความโปร่งใสให้กับหน่วยงานภาคเอกชน พร้อมเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐที่ดี การประเมิน ITAGC ประกอบไปด้วยเครื่องมือประเมิน สี่ เครื่องมือ แบบวัดการรับรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน Internal Integrity and Transparency Assessment of Government Contractors หรือ ITAGC I เป็นแบบวัดการรับรู้ของพนักงาน เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก External Integrity and Transparency Assessment of Government Contractors หนึ่ง หรือ ITAGC อี หนึ่ง เป็นแบบวัดการรับรู้ของบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาคเอกชนในโครงการที่เข้ารับการประเมิน แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก External Integrity and Transparency Assessment of Government Contractors สอง หรือ ITAGC อี สอง เป็นการสอบทานข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานตรวจสอบต่างๆ แบบตรวจการประเมินเผยข้อมูลสาธารณะ Open Data Integrity and Transparency Assessment of Government Contractors หรือ ITAGC O เป็นการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชนต่อสาธารณะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประเมินแบ่งออกเป็น สาม มิติ มิติที่ หนึ่ง ในระดับนโยบาย ซึ่งจะพิจารณาจากกลุ่มนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างงบประมาณมูลค่าสูง มีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง สี่ แผนงาน หนึ่ง แผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ สอง แผนงานบูรณาการด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สาม แผนปฏิบัติราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สี่ แผนปฏิบัติการด้านท่าอากาศยาน มิติที่ สอง ในระดับเชิงพื้นที่ โดยพิจารณาจากการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนงานโครงการของหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ในพื้นที่ต่างๆ ที่มีงบประมาณมูลค่าสูง มีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดกลุ่มเป้าหมายได้แก่ กรุงเทพมหานคร ประกอบด้วย สำนักการโยธา สำนักการระบายน้ำ สำนักงานสิ่งแวดล้อม สำนักการจราจรและขนส่ง มิติที่ สาม พิจารณาจากหน่วยงานภาคเอกชนที่ได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง ที่มีสิทธิ์เป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ ตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางทั้ง เจ็ด สาขางาน ในระดับพิเศษ ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง และชั้น สาม ITAGC มีเป้าหมายในการส่งเสริมภาคเอกชนให้เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐที่ดี ดำเนินธุรกิจที่โปร่งใส อันจะส่งผลต่อการยกระดับค่า ซี พี ไอ ของประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญต่อไป